ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันจันทร์ที่ 22 สิงหาคม 2565 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ การเมืองสองแฉก เกาหัวแกรกๆเกมการเมืองหากประชาชนตามไม่ทันกลายเป็นโง่เลยครับ แต่ถึงจะตามทันบางทีทำให้ดูโง่ได้เหมือนกัน เพราะนักการเมืองสุดๆจริงๆวันนี้เขาเล่นเกมในสภาเอาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายปี 2566 เป็นตัวประกัน เสาร์ที่ผ่านมาสภาล่ม งบประมาณค้างเติ่งต้องพิจารณาต่อวันอังคาร ต่างฝ่ายต่างชี้นิ้วโทษกันใหญ่ ฝ่ายค้านบอกว่ารัฐบาลมีเจตนาทำให้ร่างพรบงบประมาณไม่ผ่านสภา เพื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเอาไปเป็นข้ออ้างยุบสภา ส่วนรัฐบาล บอกฝ่ายค้านนั่นแหละตัวดี อยู่ในห้องประชุมสภาแท้ๆกลับไม่แสดงตนเพื่อให้สภาล่ม คนจะได้ด่ารัฐบาลว่าไม่รับผิดชอบ ก็ว่ากันไป ครับ มาดูพฤติกรรมกันดีกว่าเพราะมันชัดเจน วันนี้ 21 สิงหาคม หมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรร่ายเป็นฉากๆด้วยเหตุแล้วหากยุบสภาช่วงนี้มีแต่โทษไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยกับประเทศ ข้ออ้างในการยุบสภาไม่สมเหตุสมผล เหตุที่ต้องอ้างได้คือความขัดแย้งและความเสียหายจากฝ่ายนิติบัญญัติ เช่นวันที่ 23 สิงหาคมนี้ จะมีการโหวตร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2566 ในวาระ 3 หากไม่ผ่านเหมาะสมที่จะยุบสภา ในประเทศไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะงบประมาณอาศัยเสียงข้างมาก ถ้าเสียงข้างมากถูกบงการมาว่าเอาช่องทางนี้ก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ส่วนเหตุผลอื่นคือต้องการให้ตัวเองอยู่ในอำนาจได้ยาว ซึ่งเป็นเหตุผลที่อันตรายมาก เพราะตอนนี้สิ่งที่เราเป็นห่วงคือการดำรงตำแหน่งนายกเกิน 8 ปี จะไปสอดรับกับเจตนารมณ์และจุดมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญที่บอกว่าหากให้อยู่ยาวเกิน 8 ปีจะทำให้เกิดการผูกขาดอำนาจทางการเมืองและจะก่อวิกฤตทางการเมือง ไม่อยากให้เกิดอย่างนั้น หากยุบสภาตอนนี้เพื่อให้ตัวเองอยู่ในอำนาจรักษาการได้แต่กฎหมายเลือกตั้งยังไม่ออกหลายคนบอกว่าให้ไปใช้พระราชกำหนดก็มีกระแสที่ไม่เห็นด้วย การออกพรก.มาใช้ในการเลือกตั้ง ไม่ได้ใช้บังคับเช่นเดียวกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ทั้งที่กฎหมายเลือกตั้งเป็นพรบประกอบรัฐธรรมนูญกลับให้ใช้เหมือนพรบ โอกาสที่พลเอกประยุทธ์จะอยู่ต่ออีก2 ปี ตามที่พลเอกประวิตรพูดนั้นในเมืองไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้ และมีแนวโน้มว่าจะเป็นอย่างนี้สูงมากตามที่สร้างกระแสมา แต่ดูเหมือนจะออกกลางๆคาดว่าจะลดความกดดันของภาคประชาชนได้ แต่พลเอกประยุทธ์มี3แนวทางที่วิเคราะห์กันคือ 1. ออกด้วยอำนาจใจของพลเอกประยุทธ์ แสดงความรับผิดชอบเคารพหลักนิติธรรมประกาศว่าหมดวาระ 2. อำนาจศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย และ 3. อำนาจประชาชนขับไล่ หากเป็นผมจะเลือกทางเลือกที่1เพราะเท่และเป็นรัฐบุรุษได้เลย ไปเป็นตำแหน่งอะไรที่อยู่ในประเทศก็ได้คนก็เคารพยกย่องก่อนจับหมอชลน่านขึงพืชย้อนอดีตกันสักนิดครับ นั่ง Time Machine ถอยหลังไปวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมา วันนั้นร่างพรบงบประมาณยังไม่ผ่านวาระแรก หมอชลน่านพูดจาข่มขู่ใหญ่โต ถ้าสภาไม่ให้ผ่านร่างพรบงบประมาณรายจ่าย จะส่งผลถึงนายกรัฐมนตรีและรัฐบาล ซึ่งมีทางเลือกสองทาง คือยุบสภาหรือลาออก อย่างไรก็ตาม รัฐธรรมนูญบัญญัติว่าแม้ร่างพรบงบจะไม่ผ่านก็สามารถใช้งบประมาณเดิมคือพรบงบ 2565 ไปพลางก่อน เว้นแต่เป็นเรื่องงบลงทุนที่จะสร้างใหม่ ดังนั้นแผนงานโครงการต่างๆที่เป็นเรื่องประจำก็สามารถทำได้ต่อแต่ไม่อนุญาตให้นำงบไปลงทุนในสิ่งที่เห็นว่าไม่ชอบ ถ้าหากปล่อยไปอาจจะกระทบต่อพี่น้องประชาชนมากกว่า นี่เป็นทางเลือกที่จะต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วน เพราะการไม่ให้ผ่านอาจจะเกิดประโยชน์กับประชาชนมากกว่าแล้วปล่อยให้รัฐบาลชุดใหม่เข้ามาจัดสรรงบประมาณแทน เวลาผ่านไปร่วมๆ3 เดือน ทำไมหมอชลน่านถึงพลิกหน้ามือเป็นหลังเท้าได้ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าเกมการเมือง3 เดือนที่แล้วตะเพิด3เวลาหลังอาหาร รัฐบาลยุบสภาได้แล้วจะได้เลือกตั้งใหม่ เปลี่ยนให้คนอื่นเข้าไปบริหารประเทศแทน วันนี้กลับบอกอย่ายุบสภาช่วงนี้มีแต่โทษไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยกับประเทศมาดูกันครับว่า ยุบสภาช่วงนี้เป็นโทษกับใคร เมื่อ3 เดือนที่แล้ว ร่างพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส ยังไม่เข้าสภา แต่พรรคการเมืองส่วนใหญ่ตั้งธงใช้บัตร2ใบหาร100มาตั้งแต่แรก ทำไมเวลานั้นหมอชลน่าน ถึงไม่รอให้ร่างกฎหมายเลือกตั้งสสผ่านสภาก่อน แล้วค่อยสนับสนุนให้ยุบสภาในภายหลัง ก็มันยังไม่ชัดเจน ไม่รู้สภาจะพิจารณาร่างกฎหมายเมื่อไหร่ กำขี้ดีกว่ากำตด ยุบสภาไปเลือกตั้งใหม่ถึงจะใช้กติกาเก่าก็ยังได้ลุ้น ต้นเดือนกรกฎาคม สภาพิจารณาร่างกฎหมายเลือกตั้งสูตรหาร 100 ถูกแก้ไขเป็นหาร 500 ร้อนรนกันใหญ่ เกรงจะไม่แลนสไลด์ พอกลับมาสูตร 100 ตีปีกพับๆมันถึงได้กลับตาลปัตรคงเพราะเห็นอยู่แล้วว่าร่างกฎหมายเลือกตั้งสสสูตรหาร 100 จะบังคับใช้ในอีกไม่นานนี้ หากยุบสภาไปเสียก่อนพรรคเพื่อไทยเสียประโยชน์แน่ เพราะการเลือกตั้งต้องกลับไปใช้กติกาเดิม เป็นโทษกับพรรคเพื่อไทยเต็มๆแบบนี้หรือครับที่เรียกว่าการเมืองเพื่อประชาชน เรื่องยุบสภายังหรอกครับ ฉะนั้นอย่าจินตนาการด้วยความกลัวเอาเรื่องนายก8 ปีมาผูกเอาร่างพรบงบประมาณมาเป็นตัวประกัน มันไม่มีอะไรยุ่งยากหรอกครับ หากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเร็วจบเร็ว ลุงตู่ก็รักษาการไป หากนายกใหม่ได้เมื่อไหร่ก็กลับบ้าน แต่เพราะคำว่าสืบทอดอำนาจ มันถึงได้เกิดความกลัวว่าการเมืองจะไม่เปลี่ยนขั้ว ลุงตู่อยู่นานสุดได้ถึงมีนาคมปีหน้า หลังจากนั้นก็ไม่ง่ายแล้วครับ ไม่มีใครยืนยันได้ว่าเลือกตั้งครั้งหน้า พรรคพลังประชารัฐจะชนะเลือกตั้งเป็นพรรคอันดับหนึ่ง และใครจะมายืนยันได้ว่าหลังเลือกตั้งพรรคร่วมรัฐบาลจะยังเกี่ยวก้อยกันอยู่ แล้วใครบอกได้บ้างว่า 250 สวยังจะยืนข้างพรรคพลังประชารัฐ ปล่อยไปตามครรลองครับ ใครมีหน้าที่ทำอะไรก็ทำไป เลิกเสียทีครับ อยากได้อำนาจก็หาคนมาไล่ ถึงจะไล่เขาได้สุดท้ายก็ถูกไล่คืน มันไม่จบ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ